จากหนังสือสมุดสมเด็จ พ.ศ. 2531 เขียนครั้งแรกเมื่อปี 2495 โดยพระครูกัลยาณกูลได้กล่าวไว้ว่า พระวัดระฆังนั้นใช้ปูนขาวเป็นหลักผสมด้วยเกสรดอกบัวเนื้อและเปลือกกล้วยน้ำว้าน้ำมันตังอิ้วขี้ธูปในพระโบสถขี้ไคลใบเสมาน้ำอ้อยปูนดินกรุตามพระเจดีย์เก่าๆเศษอาหารที่ท่านฉันแล้วเศษชานหมากผงใบลานเผาน้ำมันจันเสกข้าวสุกแร่หินทรายทองและว่านวิเศษต่างๆนอกจากนี้ยังมีผงวิเศษซึ่งทำให้มีอิทธิฤทธิ์แคล้วคลาดทางลาภเมตตามหานิยมผงอันวิเศษนี้คือผงดินสอซึ่งเจ้าประคุณท่านใช้เขียนอักษรอักขระขอมในเวลาลงสูตรยันต์ต่างๆเช่นทำผงปัทมังผงอิทธิเจผงมหาราชผงตีนิสิงเหเป็นต้น และยังมีการทำลงเลขยันต์ทำผงณ108ต่างๆอีกด้วย นับว่าพระสมเด็จวัดระฆังสร้างด้วยวัตถุดิบธาตุอันวิเศษและมวลสารอันมากมายชนิดที่ เล่าได้ว่ามีบันทึกสืบต่อกันมา ภายในนั้น จะมีเนื้อพระที่มีความหนึบนุ่มของน้ำมัน ชนิดหนึ่งเกาะอยู่และจะแลเห็นเม็ดผงสีเหลืองเม็ดโตหยาบและเท่าหัวไม้ขีดไฟก็มีเล็กละเอียดขนาดเท่าปลายเมล็ดงาหักก็มีเมล็ดผงสีเหลืองนี้เป็นส่วนผสมของมวลสารอันสำคัญที่แทรกอยู่ในเนื้อองค์พระสมเด็จทั่วทั้งองค์และยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเนื้อผงอะไรกันแน่แต่มักเรียกกันว่าผงเม็ดพระธาตุหรือผงบุษราคัมแร่ทรายสีทองและสีต่างๆเล็กละเอียด ผสมอยู่บ้างเม็ดแร่หินสีเทาจะพบแทบทุกองค์นอกจากนี้ยังมีวัตถุแลเห็นเป็นจุดเล็กๆสีดำและสีแดงคล้ายเกสรดอกไม้กับผงใบลานเผาบางองค์จะพบดินสีน้ำตาลไหม้คล้ายกับว่านดอกมะขามแขกของพระกำแพงทุ่งเศรษฐีเท่าที่ได้ประมาณมานี้แหละคือวัตถุและมวลสารต่างๆภายในองค์พระสมเด็จวัดระฆัง
ครับสวัสดีครับหลังจากที่เราได้ชมไปแล้วนะครับว่า ใน พระของสมเด็จพระจารย์โตนะครับมีสร้างในยุคไหนบ้างนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเบรกนิดนึงนะครับด้วยการที่ มีหลายคนถามผมครับว่าพระที่ตรวจอายุครับผมใช้เกณฑ์อะไรนะครับเป็นเกณฑ์คราวนี้เนี่ยวันนี้เราจะคุยรายละเอียดนะครับว่า จริงๆแล้วพระที่เราจะเลือกมาเป็นต้นแบบครับ การที่เราจะบอกว่าพระองค์ไหนเนี่ยนะครับแท้หรือไม่แท้เนี่ยนะครับองค์ประกอบมันเยอะครับแต่พระที่ผมคัดมานั้นเนี่ยมีองค์ประกอบนะครับทั้งหมด5องค์ประกอบด้วยกันครับแต่ละองค์ประกอบเนี่ยนะครับผม ให้ค่าไว้ที่องค์ประกอบละ 20% เท่านั้นเองครับ งั้นต้องมี5องค์ประกอบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะ นับเป็น 100% นะครับ1นะครับ พระที่ผมเลือกมานะครับองค์ประกอบสำคัญองค์ประกอบที่1นะครับคือต้องมีประวัติความเป็นมาที่ชัดเจนครับ ประวัตินั้นจะบอกว่าได้พระมาจากที่ไหนนะครับสืบทอดมาจากใครใครเป็นผู้มอบให้นะครับอันนี้เชื่อว่าในหลายๆตระกูลนะครับก็จะมีประวัติความเป็นมาดังนี้นะครับ อันนี้เราก็ให้ที่ 20% ครับ ประเด็นที่2ครับ ข้อที่2นะครับอีก 20% มาจาก พระนั้นนะครับต้องมีแม่พิมพ์ครับ มีแม่พิมพ์หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นนะครับแม่พิมพ์ที่เป็นแม่พิมพ์นี้นะครับเป็นแม่พิมพ์หินอ่อนนะครับ เป็นกลุ่ม หินลับมีดนะครับแล้วก็ หินทรายนะครับนี่หินทรายนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นแม่พิมพ์หินนะครับต้องบอกว่าเป็นหินแก่เนี่ยนะครับปลอมยากมากนะครับแค่หาหินก็ยากแล้วนะครับ คำว่ามีแม่พิมพ์หมายความว่าพระนั้นเนี่ยนะครับมีตรงตามแม่พิมพ์ด้วยครับเขาเรียกว่าถูกพิมพ์ครับถ้าพูดง่ายๆนะครับ การที่พระถูกพิมพ์นะครับถูกต้องตามแม่พิมพ์เป็นแม่พิมพ์แกะที่เป็นแม่พิมพ์หินทรายนะครับอย่างเงี้ยเรารู้เรามีต้นฉบับนะครับแล้วก็มีพระที่ตรงกันเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็นับเป็น 20% เท่านั้นเองครับ นะครับถ้าใครมีพระนะครับ ที่มีแม่พิมพ์หินทรายนะครับ แล้วก็มีพระที่ตรงกับแม่พิมพ์หินทรายนั้นเนี่ยก็คือถูกพิมพ์นะครับเราก็นับอยู่ที่ 20% ครับ ประเด็นที่3ครับพระที่ เลือกมานะครับองค์ประกอบสำคัญอีกองค์ประกอบประเด็นที่3 20% คือมีทดลองพิมพ์ครับ ทดลองพิมพ์ก็คือพิมพ์นะครับด้วยมวลสารเดียวกันนี่นะครับกดนะครับกับแม่พิมพ์พระแล้วออกมาเป็นทดลองพิมพ์พระนั้นมีเนื้อ นะครับและพิมพ์ตรงตามทดลองพิมพ์เนี่ย เราก็คิดอีกแค่ 20% ครับ นะครับ ก็มีความน่าเชื่ออีก 20% นะครับ ข้อที่4ครับ มีการตรวจอายุครับด้วยอุปกรณ์และสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือครับ อายุมากกว่า150ปีนะครับ ตรงนี้ก็อีก 20% ครับ และข้อสุดท้ายครับ พระนั้นนะครับมีมวลสารนะครับ ถูกต้องนะครับตามตำราบันทึกที่น่าเชื่อถือนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะครับ กระดาษสาใบลานสมุดข่อยทั้งหมดนะครับที่น่าเชื่อถือมีประวัติความเป็นมาอ้างอิงได้นะครับมีมวลสารที่ถูกต้อง คราวนี้ มวลสารนั้นเราดูจากอะไรครับ1เราดูจากกล้องที่เป็นความละเอียดสูงครับ2นะครับเราใช้เครื่องเอ็กซเรย์นะครับฟลูออเรสเซนต์ดูรายละเอียดของมวลสารแต่ทั้งหมดนี้ก็คิดเพียงแค่ 20% เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าข้อ5เนี่ยโอเคแหละ เรามีพระที่มีมวลสารนะครับต้องถูกต้องตามตำราจะบันทึกไม่ว่าจะเป็นกระดาษก็ดีนะครับกระดาษสาใบลานสมุดข่อย นะครับ โดยผลการดูมาจากกล้องความละเอียดสูงนะครับการวิเคราะห์ด้วยฟลูออเรสเซนต์เอ็กซเรย์นะครับ แม้ว่าจะตรงกันและมีอยู่บันทึกพร้อมเราก็นับแค่ 20% เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีพระที่มีองค์ประกอบบอกว่าได้ว่าเป็นพระแท้เป็นพระต้นแบบเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีทั้ง5องค์ประกอบนะครับที่ไล่มาเมื่อกี้นะครับตั้งแต่ มีประวัติความเป็นมาชัดเจนใช่ไหมครับนะครับ ถูกต้องนะครับตามแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์โดยว่าแม่พิมพ์ที่เป็นหินทรายแกะนะครับซึ่ง เป็นแม่พิมพ์ที่ปลอมยากนะครับ มีทดลองพิมพ์ใช่ไหมครับ มีการตรวจอายุนะครับ มากกว่า150 ปีนะครับ แล้วก็ มีมวลสารนะครับมีถูกต้องนะครับตาม บันทึกตำราต่างๆที่น่าเชื่อถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือบันทึกนะครับ กระดาษสาใบลานสมุดข่อย นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่บุคคลใดจะเป็นที่วัดนะครับหรือเป็น ของสืบทอดกันมานะครับที่น่าเชื่อถือทั้งหมดนี้นะครับใน5องค์ประกอบก็องค์ประกอบละ 20% ครับ ซึ่งองค์ประกอบทั้งหมดนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถเข้าถึงนะครับและเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจได้ เครื่องมือนะครับมีเอาไว้เพื่อให้เราใช้ในการพิจารณาครับ ความน่าเชื่อถือ ประวัติความเป็นมามีผลนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้นะครับผมก็อธิบายโดยเบื้องต้นนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาอธิบายอีกเรื่องนึงครับ คลิปนะครับที่ผมได้มีโอกาสถ่ายนะครับกับคุณไตรเทพไปแล้วนะครับ เราจะมี สิ่งที่เรียกว่าศิลาธิคุณครับ ซึ่งศิลาธิคุณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ในบันทึกนะครับ อยู่ใน หนังสือที่วัดระฆังออกและเขียนนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะอธิบายเรื่องศิลาธิคุณอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะให้ดูนะครับผลการวิเคราะห์ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับต่อจากนี้นะครับเพื่อให้เป็นความรู้ว่าศิลาธิคุณคืออะไรนะครับ ถ้าเอาจากที่เราได้รับศิลาธิคุณผมได้รับศิลาธิคุณนะครับจาก พลโทคงศักดิ์นะครับท่านบอกว่าศิลาธิคุณนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ของท่านเนี่ยก็ต้องฝึกกรรมฐานครับแล้วก็เรียนรู้นะครับเรื่องราวการหาเนี่ยจาก หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับซึ่งได้คุยได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่ที่เรารับรู้มาคือว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยนะครับหลายท่านหลายบันทึกก็บอกว่าเป็นพระโสณพระอุตระนะครับที่มาเผยแพร่พุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมินะครับ และท่านก็ ไม่ทราบนะครับว่าจะอยู่ด้วยเป็นจิตนะครับหรือว่าจะมีสังขารอยู่ก็ตามนะครับแต่ดูแลพุทธศาสนาแล้วก็จะมีพระนะครับที่เป็นนักปฏิบัติหลายท่านนะครับธุดงค์ก็ดีนะครับ ปฏิบัติ กรรมฐานก็ดีจะมีโอกาสเรียนรู้โดยตรงกับท่านนะครับซึ่งพระอาจารย์ของท่านพลโทคงศักดิ์เนี่ยนะครับได้เรียนรู้วิธีหาหินหรือดินศิลาธิคุณนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นดินและเป็นแร่นะครับที่มีคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์นะครับในการรักษาโรคนะครับซึ่งท่านก็ไปขุดมาจากหลายที่หลายป่านะครับและเราได้ศิลาธิคุณนั่นแหละครับเข้ามาในการตรวจสอบและทดสอบนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับผม
จากหนังสือประวัติเจ้าประคุณสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ฉบับแก้ไขนะครับครั้งที่1วัดระฆังโฆสิตารามครับ จะมีบทหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องของบ่อน้ำมนต์ครับ
บ่อน้ำมนต์สมเด็จนะครับยังมีของขลังอย่างหนึ่งที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จได้ทำไว้ที่วัดครับ คือท่านได้ปลุกเสกเลขยันศิลาไว้3ก้อนก้อนหนึ่งอยู่ในสระหลังวัดระฆังนะครับสระตื้นเขินนานแล้วก้อนหนึ่งอยู่ในแม่น้ำตรงหน้าวัดครับ ซึ่งห่างจากเขื่อนราว2 วาได้นะครับประมาณอยู่ตรงโป๊ะท่าเรือนะครับก้อนหนึ่งอยู่ที่สระกลางวัด ว่าน้ำในที่ตั้งทั้ง3นั้นมีประสิทธิผลต่างกันครับคือน้ำที่สระหลังวัดอยู่ยงคงกระพันชาตรีน้ำสระกลางวัดทางเมตตามหานิยมน้ำสระหน้าวัดทำให้เสียงไพเราะเหมาะกับการเป็นนักร้องนะครับเมื่อจะตักน้ำหน้าวัดนั้นให้ตักตามน้ำห้ามตักทวนน้ำนะครับถ้าน้ำนิ่งให้ตักตรงหน้าไปนะครับอันนี้ก็เขียนไว้อยู่ในหนังสือของ ประวัติสมเด็จพระจารย์โตที่วัดระฆังนะครับก็เป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลที่ก็อาจจะมีการบอกเล่ากันมานะครับ สำหรับหินก้อนนี้นะครับเป็นหินศิลาธิคุณที่ผมได้จาก พลโทคงศักดิ์นะครับคราวนี้เราก็จะปิดเครื่องนะครับเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวลองวัดดูครับ นะครับค่าที่อ่านขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับเราลองดูครับแร่นี้เป็นแร่ที่เจอในดินนะครับแล้วเขาไปขุดมานะครับแล้วมีความเชื่อว่า นะครับ มี มวลสารสำคัญที่เป็นคุณในการรักษาโรคนะครับจะเห็นได้ว่า ค่าที่มีมากที่สุดคือแคลเซียมครับรองลงมาก็คือสแคนเดียมนะครับ iron คือเหล็กนะครับโมลิบดีนัมคือธาตุสำคัญที่มีอยู่ในดินนะครับสตรอนเทียมนะครับตัวสตรอนเทียมกับ iron นะครับตัวนี้คือตัวที่มีอยู่ในเหล็กไหลไพดำนะครับ copper คือทองแดงครับ แล้วก็มีแคดเมียมกับ silver silver คือเงินนะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าใคร ได้ตามผมดูในคลิปก่อนๆจะพบว่าหลายๆธาตุที่เราเห็นเนี่ยครับจะคล้ายๆกับที่เคยเจอเห็นไหมฮะ มีตัวสแคนเดียมนะครับธาตุหายากครับโมลิบดีนัมด้วยนะครับแล้วก็ ตัวมากสุดก็คือตัวของแคลเซียมมีเหล็กนะครับ เป็น iron นะครับตัวบรรทัดที่5นะครับเป็นสตรอนเทียมนะครับซึ่ง2ตัวนี้คือค่าที่อยู่ในเหล็กไหลไพดำครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้เนี่ยตอนที่เราทดลองตอนคนในเทพมาก็แม่เหล็กดูดติดนะครับคราวนี้เราเจาะลึกลงไปอีกครับเมื่อเรา เจาะลึกเข้าไปดูรายละเอียดนะครับเราพบว่าธาตุที่ เราโฟกัสนะครับแล้วก็ขยายให้สูงขึ้นนะครับเราพบซิลิคอนครับอยู่ข้างใน 57% ครับมีอลูมิเนียมมีโรเดียมเนี่ยครับนิดนึงนะครับแล้วก็หายไปนะครับ นั่นซึ่งซิลิคอนเนี่ยเป็นธาตุสำคัญครับ ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือว่าธาตุทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในจุดเล็กๆครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเม็ดๆนะครับแต่ว่าเป็นอนูเลยนะครับที่อยู่กระจายอยู่ในเนื้อของศิลาธิคุณนะครับซึ่งตัวซิลิคอนเองนะครับก็จะเป็นจริงๆแล้วเป็นกรดซิลิคอนเนี่ยช่วยเสริมต้นไม้แข็งแรงนะครับแล้วก็ป้องกันโรคศัตรูพืชด้วยนะเป็นธาตุสำคัญนะครับแถมช่วยให้อุดมสมบูรณ์เพิ่มแร่ธาตุให้กับพืชด้วยนะครับเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ เห็นไหมฮะมีซิลิคอนแล้วก็อลูมิเนียมนะครับซึ่งเป็นคุณสมบัติที่อยู่ในดินครับ ครับหลายท่านเป็นห่วงนะครับว่า จะมีการปลอมไหมออกมาแบบนี้ผมบอกเลยว่าปลอมยากครับเพราะว่าสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ท่านเห็นนะครับ เรามีการกรุ๊ปนะครับมีการจัดหมู่การวิเคราะห์ในหมวดธาตุต่างๆเอาไว้ครับมันจะไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างที่เราเห็นนะครับแล้วผมมีการเก็บสถิติครับไม่ต้องกังวลนะครับปลอมยากแน่นอนแล้วธาตุเนี่ย นะครับมีไม่ได้ธาตุเดียว2ธาตุครับ แต่ว่าข้อมูลนี้ขอให้ทุกท่านได้จำไว้นะครับเพราะว่าเวลาเราเอาพระต้นแบบนะครับที่บอกตอนต้นแล้วนะครับว่ามีคุณสมบัติ5ประการนะครับเข้ามาทดลองทดสอบเนี่ยนะครับ ก็ จะได้ดูว่าผลเนี่ยมันมีเหมือนกันอย่างไรนะครับเราจะค่อยๆนำเสนอนะครับตอนนี้ผมมีมวลสารอยู่เยอะเลยครับมีทั้งเหล็กน้ำพีด้วยนะครับแล้วก็มีมวลสารนะครับที่ ได้มาจากที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินด้วยครับนะครับก็มาเทียบกันคราวนี้ใครมีนะครับก็ส่งมาเปรียบเทียบกันนะครับเดี๋ยวลองดูอีกชุดหนึ่งครับเป็นมวลสารนะครับที่ ได้มาจากในหีบของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับลองเทียบกับศิลาธิคุณดูครับ
ครับนี่คือก้อนดินมวลสารนะครับที่ผมได้มาจากศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับก็เราจะมาขอมาทดลองนะครับเปรียบเทียบนะครับ ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับปิดฝานะครับ นี่ดูค่าครับ ค่าที่อ่านออกมาครับพบว่านะครับ สิ่งที่เราได้นะครับ กำลังขึ้นมาแล้วครับผลนะครับ นี่นะครับอยู่ในถุงนี้นะครับ ผมแบ่งมาก้อนหนึ่งนะครับเป็นดินออกสีเขียวนิดนึงนะครับ ค่าอันดับหนึ่งขึ้นมาเป็นซิลิคอนครับตามมาด้วย iron คือเหล็กนะครับ แล้วก็มี ขยับลงมาดูบรรทัดที่4ครับมีแคลเซียมด้วยนะครับมีแมงกานีสนะครับแล้วก็มี โมลิบดีนัมนะครับ มีสตรอนเทียมนะครับซึ่งเป็นธาตุในเหล็กไหลไพดำนะครับ copper ด้วยนะครับเห็นไหมครับ ซิลิคอน iron นะครับแคลเซียมแมงกานีสโมลิบดีนัมสตรอนเทียม copper นะครับ มีลักษณะใกล้เคียงนะครับกับศิลาธิคุณครับดูค่านะครับเหมือนกันเลยนะครับ
ครับจากที่เห็นนะครับจะพบว่ามีธาตุหลายตัวที่เหมือนกันนะครับที่เราจำดูจนคล่องๆนะครับก็คือตัว iron กับสตรอนเทียมนะครับซึ่งตัวนี้นะครับสตรอนเทียมเนี่ยก็ อยู่ในเหล็กไหลไฟดำครับแล้ววันก่อนเนี่ยนะครับท่านเฮียตีนครสวรรค์ที่หอกรรมการหอการค้าไทยนะครับที่บอกว่าตัวของสตรอนเทียมเนี่ยนะครับอยู่ในอุปกรณ์ที่ได้สร้างจรวดแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในเนื้อที่เป็นเม็ดนะครับเป็นแค่เป็นแร่ที่มีอยู่ในดินเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็ตรงกันนะก็มีตัวซิลิคอนด้วยนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสังเกตแต่ผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยคือแท้เพราะ ต่อให้ใช่นะครับมันก็จะไปตรงตัวที่เราตั้งไว้ก็คือต่อให้มวลสารทั้งหมดนี้ได้ระบุแล้วว่ามีอยู่ในบันทึกต่างๆแล้วมันคือธาตุนี้จริงเนี่ย เราก็ให้เปอร์เซ็นต์ความน่าเชื่อถือแค่ 20% เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สำคัญที่สุดคือผมพยายามเก็บข้อมูลครับทุกท่านอย่าเพิ่งเชื่อนะครับแต่เราเดินเราค่อยเรียนรู้ดูข้อมูลธาตุไปด้วยกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ย การที่เราได้มาทดลองได้เก็บข้อมูลครับคือเรามีข้อมูลนะครับ มันจะดีกว่าเราไม่มีอะไรเลยนะครับ ดูลอยๆแล้วก็บอกว่านี่ใช่นี่ไม่ใช่นะครับผมพยายามที่จะรวบรวมแล้วเราก็แบ่งนะครับองค์ประกอบในทีละ 20% นะครับแล้วที่มันคือในแต่ละองค์ประกอบทั้ง5เนี่ยองค์ประกอบละ 20% เนี่ยเราต้องไปตรวจสอบครับแล้วก็ไปยืนยันดูครับว่า มีความน่าเชื่อถืออย่างไรบ้าง นะครับส่วนช่วงท้ายครับวันนี้เนี่ยนะครับหลายท่านสนใจเรื่องสมาธิครับก็จะมีอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับกำหนดจิตรักษาโรคเดินธาตุนะครับสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับเบื้องต้นนะครับผมจะรวบรวมเดี๋ยวจะแยกอีกคลิปหนึ่งนะเป็นคลิปเรื่องของสมาธินะครับแต่บอกได้เลยครับวันนี้จะทิ้งท้ายนิดนึงนะครับว่า นะครับ ในหลักการนะครับในการปฏิบัตินะครับวิถีของสมาธิที่อยู่ในนี้นะครับสำคัญที่สุดครับคือ การ ขจัด อารมณ์ร้ายนะครับที่อยู่ในตัวเพราะว่าอารมณ์ร้ายต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายนะครับมีผลที่ทำให้ธาตุไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟนะครับกำเริบ ฉะนั้นการขจัดอารมณ์ร้ายนะครับตามหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับจะมีการโคจรธาตุครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะคล้ายหนังจีนหรือเปล่านะครับโคจรลมปราณคล้ายกันครับ นะครับซึ่งในหลายเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ เคยมีโอกาสได้เรียนได้ฝึกฝนมานะครับ สิ่งเบื้องต้นนะครับที่ง่ายที่สุดในการจุดเริ่มต้นนะครับของทุกท่านเนี่ยนะครับเริ่มจากการสวดมนต์นะครับ สมาธินั้นเกิดจากจิตที่เป็นหนึ่งนะครับการที่จิตเป็นหนึ่งได้หมายความว่าจะต้องไม่มีสิ่งเข้ามารบกวนจิตใจเรานะครับ สิ่งที่รบกวนจิตใจเรามากที่สุดนะครับก็คืออกุศลมูล3นะครับ คือความโลภความโกรธความหลงนะครับ3ตัวนี้ จะทำให้จิตเราไม่เป็นหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นนะครับเวลาท่านศึกษาเนี่ยจะเห็นนะครับอย่างพระสมเด็จนะครับ3ฐานที่ว่านะครับอย่างนี้นะครับ นะฮะ นี่ผมดูจากแม่พิมพ์นะครับ3ฐานก่อนสู่การนั่งสมาธิ นั่นคือไตรสิกขานะครับ ไตรสิกขานะครับคืออะไรครับ การศึกษาเนี่ยให้สำเร็จเนี่ยนะครับมีฐานในองค์ประกอบอยู่3ประการครับคือศีลสมาธิปัญญา ก่อนที่จะมีสมาธิท่านต้องรักษาศีลก่อนครับ ถ้าศีลไม่ครบ เราไปฆ่าสัตว์ชีวิตมันก็รบกวนจิตใจเราครับโอกาสเป็นสมาธิยากครับ เรา ไปลักขโมยของคนอื่นจิตใจเราก็ต้องมาจากความอยากได้เลยไหมความโลภเป็นที่นำมาแล้วนะครับพอขโมยของเขาจิตก็ไม่เป็นสุขครับศีลไม่ได้ไม่สงบไม่ปกติครับ นะครับการประพฤติผิดในกามนะครับ ก็ ทำให้เรามีความมักในกามมากขึ้นนะครับต้องคอยระมัดระวังด้วยนะครับเกิดความเป็นทุกข์ คิดหนักทำผิดไหมทำอะไรไหมพวกนี้ทั้งหมดนะครับเป็นเครื่องรบกวนจิตใจครับ การพูดโกหก ต้องคอยสร้างเรื่อง ต้องคอยกลัวว่าคนอื่นจะไม่เชื่อตัวเองนะครับ ต้องคอยคิดจะหาเรื่องมาทำให้คนอื่นเชื่อโกหกไปโกหกมาจิตก็ไม่สงบสุขสุดท้ายนะครับ สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานานะครับการดื่ม เครื่อง สิ่งที่ทำให้มึนเมา นี่ยิ่งรบกวนสมาธินะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ก็ง่ายๆครับ นะครับฐานทั้ง3นะครับ ไตรสิกขานะครับก่อนที่จะสู่การนั่งสมาธิท่านจะต้องได้ ศีลก่อนนะครับเมื่อศีลเกิดเป็นสมาธิสมาธิจึงเข้าสู่คำว่าปัญญา ปัญญาไม่ใช่สิ่งที่อ่านได้นะครับแต่ว่าปฏิบัติได้ รู้ได้เฉพาะตนนะครับแล้วในรายละเอียดนะเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาในเรื่องของสมาธิกันอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับศึกษาพระสมเด็จตามตำราแล้วนะครับอย่าลืมศึกษา ธรรมะด้วยนะครับเพราะว่า พระ สมเด็จสร้างขึ้นเพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนาครับและเราก็จะได้เป็นผู้ร่วมสืบทอดอายุพุทธศาสนาด้วยกันครับสวัสดีครับ